วันนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องสาระน่ารู้เกี่ยวกับตับกันนะคะ ใครที่สงสัยว่าตับมีหน้าที่อะไร มีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปฟังคุณหมอสหรัฐ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาของแบรนด์ LivPlus พร้อมกันนะคะ
ตับของเราเนี่ยนะครับจะถือว่าเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญมากนะครับเป็นอวัยวะที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในร่างกายนะครับตำแหน่งที่อยู่ก็จะอยู่บริเวณของใต้ชายโครงด้านขวานะครับต้องบอกว่าตับนี่จริงๆมีหน้าที่ที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเขาทำหลายอย่างมากนะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือพูดถึงเรื่องการสร้างก่อนตับเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างสารที่จำเป็นหลายๆอย่างในร่างกายไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไปนะครับระบบเลือดทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านเข้าสู่ทางเดินอาหารเนี่ยจะต้องไปถูกผ่านไปที่ตับเป็นด่านหน้าเนาะในการที่นำสารอาหารที่เราย่อยเสร็จแล้วเนี่ยไปผลิตต่อนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของสารสำคัญที่ถูกนำไปสร้างนะครับยกตัวอย่างนะครับเช่นสารที่เราเรียกว่าโปรตีนไข่ขาวหรืออัลบูมินนะครับก็เป็นโปรตีนที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากนะครับหรือว่าโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดนะครับก็เป็นโปรตีนที่มีความสำคัญเช่นกันนะครับอย่างอื่นที่ตับทำหน้าที่ในการสร้างนะครับก็เช่นพวกสารเก็บพลังงานนะครับหรือเราเรียกว่าไกลโคเจนเนาะพวกอาหารต่างๆที่ผ่านสู่ร่างกายหรือแม้แต่พวกวิตามินต่างๆนะครับก็จะถูกนำไปเก็บไว้ที่ตับซึ่งจะถูกเอามาใช้ยามที่จำเป็นนะครับส่วนหน้าที่อื่นที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือหน้าที่ของการทำลายเราจะเห็นได้ว่าพอยาหลายๆชนิดนะครับที่เรารับประทานเข้าไปสารพิษต่างๆที่เข้าไปในร่างกายโดยการรับประทานเนี่ยครับเมื่อผ่านไปที่ตับตับก็จะมีหน้าที่ในการทำลายสิ่งเหล่านั้นนะครับให้มันไม่สามารถเป็นพิษต่อตัวร่างกายเรานะครับซึ่งเนี่ยก็คือเป็นประโยชน์แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ คราวนี้ทราบแล้วใช่ไหมว่า ตับมีความสำคัญมากๆ ดังนั้นรีบดูแล อย่าปล่อยละเลยก่อนสายเกินแก้นะคะ